โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาแจกสคริปต์เหมือนเดิม ฮะ วันนี้ เรามาแจกสคริปต์เสื้อผ้านะครับ จะเป็น close new clothing นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไฟล์ไว้ เป็นลิงก์นะครับ ให้ทุกคนเข้าไปโหลดได้นะครับ เสื้อผ้าเยอะมาก ขนาดไฟล์ก็ 6.3 จิกะไบต์นะครับผม ก็ ทุกคนก็น่าจะลงเป็นแล้วถ้าดูคลิปผมมานานนะครับ ก็แค่แตกไฟล์แล้วก็ลากมาไว้ใน เซิร์ฟเวอร์ Resource นะครับผม เสร็จแล้วให้เราเข้าไปรันนะครับ รันใน server.cfg นะครับ นี่ผมรันไว้แล้ว ไหนวะ นี่นะผมรันไว้แล้วนะ ensure new clothing นะครับ มันก็ไม่ต้องลง SQL ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมลงแค่นี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ คือ license key นะครับผม เราต้องไปเอาใน Key Master นะครับ แล้วเราก็มาปรับตรงนี้นะครับผม ปรับตามผมก็ได้ ปรับเป็น 3 ก็ได้ เป็น 10 ก็ได้นะครับ ก็สามารถ รันบนเครื่องตัวเองแล้ว ดูเสื้อผ้าได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด XAMPP แป๊บหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อย เรารันเซิร์ฟกันเลยดีกว่า คลิปนี้ผมไม่ตัดนะ ไม่ตัดต่อนะ คือขี้เกียจ เราดูไปพร้อมกันดีกว่า มันอาจจะรันนานนิดนึงนะครับผม เพราะว่าไฟล์เสื้อผ้ามันใหญ่มาก 6 จิกะไบต์อ่ะ เนี่ย ลองดูแล้วกัน มันรันเยอะมาก โอเค ระหว่างรอเราเข้า FiveM เลยดีกว่า Steam เปิดแล้วเนาะ เปิดแล้ว โอเค รอสักครู่นะ ถ้าใครขี้เกียจรอก็สามารถ กรอคลิปไปได้เลยนะครับ เพราะว่าต้นคลิปมันก็ไม่มีอะไรก็แค่รันเซิร์ฟแล้วก็ เข้าเซิร์ฟแค่นั้นครับ เพราะเราต้องเข้าไปดูใน เขาเรียกว่าไงอ่ะ เราต้องเข้าไปดูในเกมมากกว่านะครับ เพราะว่าไฟล์เสื้อผ้ามันก็ ไม่ได้ ไฟล์เสื้อผ้าก็ไม่ได้ บั๊กอะไรนะครับ เพราะว่า มันรันได้ปกติ แต่คือมันรันนานมากเว้ย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เฮ้ย นานแท้ล่ะ ก็เวลาทำเซิร์ฟนะครับผม ก็ค่อยลงเสื้อผ้าที่หลังดีกว่า คือแม่งรันนานเกิน ไว้รันตอนเปิดเซิร์ฟอะ โอ้ย นานแท้ เออทุกคนกอคลิปไปเลยนะ เพราะผมขี้เกียจตัดต่ออ่ะ กอคลิปไปได้ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ ตกใจ นึกว่าเสียงอะไร เฮ้ย มันรันนานจังวะ <laughs> เอ้ย กอคลิปไปเลยนะ ระหว่างรอ เสร็จละ เสร็จละ ถ้าใครดูถึงนี้ก็ดูไป <laughs> สุดท้ายก็ต้องกออยู่ดีแหละ คือมันนานเกินเว้ย เอ้า เป็นไรวะ อ๋อ ได้แล้ว โทษทีเมื่อกี้ยังรันไม่เสร็จนะครับ รอแป๊บนะ เฮ้ย ก็ได้นะครับ <laughs> ไม่ใช่มานั่งดูนะ คือมันนานจริงนะครับ เวลารันเสื้อผ้าเนี่ยมันแบบ คือนานอะ คลิปเนี้ยอาจจะยาวนิดนึง เพราะผมขี้เกียจตัดต่อ รอจนท้อนะ เอ้ได้ละได้ละ รอแบบรอโหลดตัวละครนี่นะครับ คือถ้าปกติใช่ไหม ถ้าเราอะ ถ้าใช้ลายเส้นแบบธรรมดาใช่ไหม มันก็จะไม่มีเสื้อผ้าให้เว้ย เนี่ยอ่ะดูทรงผมอะ ปกติไม่มีนะ แบบเนี้ยไอ้พวกเนี้ย ต้องลงมอดเอาเท่านั้นนะ แต่ว่า คีย์ฟรีก็สามารถ ลองใช้ลองลงเสื้อผ้าได้นะครับ แต่เวลาเปิดจริงอ่ะซื้อคีย์เอาดีกว่าเพราะมันเปิดได้เยอะมาก นี่นะครับ ก็ ธรรมดาปกตินะครับ เสื้อผ้าก็มีให้เยอะมาก แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดู โทโซ อ่ะ เสื้อ OVP ก็มี ให้ใส่เสื้อ OVP ดีกว่าไม่เอาใส่เสื้อเดิมมาแหละดีละ อุ้ยเท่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  แบบ เอ้า อ๋อได้ละได้ละ เอา ได้ละโอเค เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการลงเสื้อผ้าก็มีแค่นี้แหละ ไม่ได้ลงยากอะไรมากมายนะครับ ไปละวันนี้มีเพียงเท่านี้แหละไม่มี อะไรเยอะละเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าว่าจะมีอะไรนะผมไปละสวัสดีครับ